พลังศรัทธามหาชนชาวพุทธรอรับครูบาบุญชุ่มออกจากถ้ำหลังเข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐานปิดวาจาครบ สาม ปี สาม เดือน สาม วัน ที่เมืองแกดรัฐฉานประเทศพม่า สาธุ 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 ใครคือครูบาบุญชุ่ม พระสงฆ์ที่มีผู้เคารพศรัทธาในดินแดนเหนือ ข่าวสดรีแคปสรุปจบใน สาม นาทีจะเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อเร็วๆนี้เราคงได้เห็นข่าวประชาชนจำนวนมากไปจับจองพื้นที่บริเวณหน้าถ้ำเมืองแกดประเทศพม่า เพื่อรอรับครูบาบุญชุ่มออกจากถ้ำกำหนดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังครูบาบุญชุ่มได้เขียนจดหมายด้วยลายมือความยาวกว่า สิบ หน้ากระดาษ บอกเล่าถึงความเป็นอยู่ภายในถ้ำโดยท่านได้อธิษฐานกำหนดวันออกจากถ้ำไว้แล้วค่ะ นั่นก็คือสิ้นเดือนนี้นั่นเองประวัติของท่านครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรน่าเคารพเลื่อมใสมากๆค่ะ ท่านเป็นพระภิกษุฝ่ายอารัญวสีหรือพระป่า เกิดเมื่อวันอังคารที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยแปด ปัจจุบันท่านอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ โดยท่านเกิดที่หมู่บ้านแม่หนองคำบัว ตำบลแม่คำ อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย นามเดิมคือเด็กชายบุญชุ่มทาแกง ก่อนคุณแม่ตั้งครรภ์ฝันว่าได้ขึ้นภูเขาไปไหว้พระพุทธรูปทองคำ องค์ใหญ่เหลืองอร่ามงามมาก แล้วก็สะดุ้งตื่น อยู่มาไม่นานคุณแม่ก็เริ่มตั้งครรภ์ตั้งแต่วัยเด็กคุณแม่ได้ปลูกฝังให้ท่านทำบุญทำทาน สวดมนต์ภาวนาอยู่เสมอ หลังจากครูบาเรียนจบป สี่ ท่านก็ได้บวชเป็นสามเณรเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ขณะอายุ สิบเอ็ด ปี ศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นตรี ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ต่อมาได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ณ อุโบสถวัดพระเจ้าเก้าตื้อ มีพระราชพรหมจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระอุปัชฌาย์นับตั้งแต่ออกบวชครูบาบุญชุ่มมุ่งเน้นเรียนกรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายองค์ ได้จาริกไปในหลายท้องที่ทางภาคเหนือของไทย พม่า เนปาล อินเดีย ภูฏาน และนอกจากนี้ท่านยังได้เป็นผู้นำในการบูรณะวัดวาอารามหลายแห่งในภาคเหนือ รัฐฉานของพม่า สิบสอง ปันนา และที่ประเทศลาวเมื่อครั้ง สิบสาม หมูป่าติดอยู่ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เป็นข่าวดังไปทั่วโลก เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนระดมกำลังค้นหาเป็นข่าวใหญ่ ครูบาบุญชุ่มก็ได้เดินทางไปที่ถ้ำหลวงด้วย โดยท่านได้นำครอบครัวของเด็กๆภาวนาแผ่เมตตา ซึ่งท่านได้บอกว่าไม่มีอะไรดีทุกอย่างวันสองวันก็อาจจะได้เห็นยังอยู่ทุกคน ซึ่งเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ก็พบ สิบสาม หมูป่าภายใน สอง วันจริงๆค่ะครูบาบุญชุ่มเข้าไปปิดวาจาในถ้ำเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจะครบกำหนด สาม ปี สาม เดือน สาม วันในสิ้นเดือนนี้ สาธุชนจับจองพื้นที่เพื่อรอรับครูบาออกจากถ้ำ เรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดนะคะ ข่าวสดรีแคปสรุปจบใน สาม นาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ